ทำเกษตรตั้งแต่รุ่นพ่อเห็นพ่อก็ทำมาตั้งนานผลผลิตพ่อก็ยังไม่ได้ดีพอมาถึงรุ่นผมที่ทำตอนนี้ก็จะเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ทำข้าวโพดได้ตลอดทั้งปีที่สำคัญผมมีการปรับรูปแบบในการใส่ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนแต่ได้ผลผลิตสูง 1.5 ตันต่อไร่เมื่อเทียบกับแปลงข้างๆที่ได้ไม่ถึงตันได้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็มน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าจะได้ข้าวโพดที่ดีผลผลิตสูงแบบนี้ต้องทำยังไง
สูตรเด็ดเกรดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่าย
เกษตรกรรุ่นใหม่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ได้ผลผลิตสูง 1.5 ตันต่อไร่ ฝักใหญ่น้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาด
มนวิจารณ์จิตครับอยู่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเกษตรกรตั้งแต่อายุ 15 ปีตอนนี้ปลูกข้าวโพด 48 ไร่ครับแบ่งพื้นที่ 20 ไร่ล็อกบนเป็นที่สูงไว้ทำข้าวโพดและก็พื้นที่ 28 ไร่ก็เป็นที่ต่ำก็ปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อสร้างรายได้เสริมผลผลิตข้าวโพดแต่ก่อนก็ได้ไม่ถึงตันนะผมก็มีการปรับทดลองทำระบบน้ำใหม่แล้วก็มาทดลองบำรุงธาตุอาหารก็ได้ผลผลิตสูงไร่ละตัน 5 แปลงล็อก 20 ไร่ล็อกบนที่สูงก็จะปลูกข้าวโพด 3 ครั้งครับที่ลุ่มนี่ก็น้ำมันจะท่วมทุกปีเราก็ต้องปรับสภาพเปลี่ยนใหม่เป็นที่ลุ่มเนี่ยเราต้องปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อสร้างรายได้เสริมถึงตอนเกี่ยวมาผลผลิตก็เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไว้เพราะเรามีการบริหารจัดการแปลงที่ดีตั้งแต่การเตรียมแปลงและทำระบบน้ำบำรุงให้ถูกระยะ
ผลผลิตสูงคุณภาพเป๊ะ เริ่มจากการเตรียมแปลงที่ดี
การปลูกข้าวโพดของผมนะครับผมจะให้ความสำคัญในการเตรียมแปลงเพราะผลผลิตที่ดีต้องเริ่มจากการเตรียมแปลงที่ดีหลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วผมก็เริ่มเตรียมดินการไถพรวนดินของผมนะครับจะไถดะไปรอบนึงไถดินให้ลึกให้ดีเพื่อที่รากข้าวโพดเราเนี่ยมันจะได้ลงไปลึกไปหากินธาตุอาหารได้เยอะขึ้นข้าวโพดเราจะได้โตและฝักใหญ่ต้นสมบูรณ์ดีครับแล้วก็ผมก็ไถกบไปเพื่อไม่ให้มีวัชพืชหรือข้าวโพดเก่าที่มันขึ้นมาก่อนจะหยอดไถพรวนไว้ 7 วันเพื่อให้ดินสวยดินดีแล้วก็เวลาเราหยอดมันได้กบเม็ดได้ดีตอนนี้ไถกบไปแล้วถึงฤดูการหยอดเราก็มาปั่นทำดินให้ฟูให้ป่นเลยครับพอดินฟูดินละเอียดนี่น้ำเราก็จะได้สม่ำเสมอถึงกันหมดน้ำก็ได้ไม่ขังพอหลังจากไถเสร็จแล้วถึงการหยอดปุ๊บเราก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นตากระต่ายสูตร 15 15 15 25 กิโลกรัมต่อไร่เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินพร้อมกับการหยอดเมล็ดข้าวโพดข้าวโพดผมปลูกแบบร่องคู่ระยะห่างระหว่างร่องคู่ 35 เซนระยะห่างร่อง 65 เซนพอเราหยอดร่องคู่เสร็จแล้วเราก็วางสายน้ำหยดเราจะวางระหว่างกลางของร่อง 35 เซนพอดีคือน้ำหยดสม่ำเสมอข้าวโพดขึ้นดี
เคล็ดลับบำรุงปุ๋ยตรากระต่าย 4600 สูตรเดียวเอาอยู่
การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้ประสบความสำเร็จการบำรุงธาตุอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะเทคนิคของผมใส่ทีละน้อยแต่ใส่บ่อยๆแล้วก็ประยุกต์ใช้เป็นระบบน้ำหยดทำให้พืชดูดซึมอาหารได้ตลอดเวลาและดูดซับธาตุอาหารได้เป็นอย่างดีจะแบ่งการบำรุงธาตุอาหารเป็น3ระยะซึ่ง3ระยะนี้ผมจะใส่ปุ๋ยยูเรียตากระต่าย 4600 สูตรเดียวเอาอยู่เลยครับเริ่มตั้งแต่ข้าวโพดอายุ 25 วันผมก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียตากระต่ายสูตร 4600 อัตรา 15 กิโลกรัมต่อไร่ผสมน้ำ 200 ลิตรปล่อยไปตามสายน้ำหยดเพื่อบำรุงให้ต้นใหญ่ใบเขียวสะสมอาหารได้ดีต่อมาข้าวโพดผม 40 วันก็จะใส่ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 4600 อัตรา 15 กิโลกรัมต่อไร่ผสมน้ำ 200 ลิตรปล่อยไปตามสายน้ำหยดต้นใหญ่ใบเขียวทนพร้อมที่จะออกฝักพอถึงอายุ 60 วันการบำรุงช่วงสุดท้ายผมก็จะใส่ปุ๋ยตากระต่าย 4600 ในอัตรา 15 กิโลกรัมต่อไร่ผสมกับน้ำ 200 ลิตรเพื่อให้ข้าวโพดฝักใหญ่เมล็ดเต็มผลผลิตต่อไร่สูงผมใส่ปุ๋ยยูเรียตากระต่าย 3 ระยะจนเกี่ยวนี่บางคนก็สงสัยว่ามันเป็นไปได้ไงผมก็ทดลองดูว่าใส่ปุ๋ยตากระต่าย 4600 อย่างเดียวเลยจนครบเกี่ยวผลผลิตก็ออกมาได้ดีตรงตามเป้าหมายเราได้ไร่ละตัน 5 แต่ต้นทุนผมลด
วางระบบน้ำดี เทคนิคสำคัญ เพิ่มผลผลิตชัวร์
ผมจะให้ความสำคัญกับระบบน้ำถ้าเราวางระบบน้ำได้ดีเราก็จะบำรุงธาตุอาหารได้อย่างต่อเนื่องก็จะส่งผลในเรื่องการเจริญเติบโตของพืชได้ดีมากพอหยอดเสร็จแล้วก็เริ่มให้น้ำครั้งแรกให้ล็อกก็4ชั่วโมงเปิดทีละ3ไร่10ไร่นี่จะใช้เวลา1วันเพราะช่วงเวลาให้น้ำสำคัญตอนเปิดหน่อถ้าเราให้น้ำตอนเปิดหน่อได้ทันข้าวโพดจะขึ้นได้ดีมากพอข้าวโพด15วันต้นก็สูงประมาณ10เซนครับแล้วก็เราก็ให้น้ำรอบ2อีกโดยครั้งนี้เราก็ให้เราก็4ชั่วโมงแล้วก็มาระยะ30วันแล้วก็ใส่น้ำไว้ระยะอาทิตย์นึงใส่ก็ได้พอข้าวโพด 65-90 วันเนี่ยเราก็จะอัดน้ำบ่อยให้โชกเลยเพื่อไม่ให้ดินแห้งส่งผลให้ข้าวโพดสมบูรณ์สุดปลายเม็ดเต็มฝักนี่ใหญ่สวยหากทำได้แบบนี้นะครับผลผลิตออกมาได้ดีได้สูงรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอน
ใช้เทคโนโลยีนำการผลิต ลดต้นทุน ประหยัดแรงงาน สร้างผลกำไรงาม
การทำเกษตรในยุคนี้เทคโนโลยีนี่สำคัญมากเลยครับอย่างที่แปลงผมจะนำเครื่องจักรเข้ามาใช้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมแปลงการหยอดเมล็ดการเก็บเกี่ยวและการใช้โดรนฉีดพ่นเพื่อกำจัดศัตรูพืชรวมถึงการใช้โซลาร์เซลล์ของผมนะครับแทนการใช้น้ำมันเพราะการใช้น้ำมันของผมนี่แต่ละเดือนนี่ก็จะหมดเดือนละเป็นหมื่นคือว่ามาใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็จะประหยัดลดต้นทุนไปทีละ200,000 บาทบวกกับการที่เราบำรุงอย่างถูกต้องถูกจุดทำให้ผลผลิตข้าวโพดเราเมล็ดเต็มฝักใหญ่ผลผลิตสูงไร่ละตัน5ถึง2ตันต่อไร่เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยครับ
ปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เด็ดเดะสมหวังเป๊ะๆ